วันนี้เราก็จะมาแข่งรถท่ามกลางสายฝนนะครับทุกคน เรียกพี่ว่า ฉลามขาว
If you can't get a wind machine, get a convertible. If you can't get a convertible, squeaking through your hair, and people are shouting at us, you're crazy. And yes, yes, we are. So keep it on low settings, rock
Two, one, let's go. โอ้โห โอเค
Let's take it to a different place right now with some Bob Seger.
โอเคที่สามนะครับ ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที ฟื้น นายตัดไหม เออเวียนหัวตรงเนี้ย เออ โอเค โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้ กูไม่จำวะเนี่ย นี่เป็นไง โอ้โห เมื่อกี้กูยังเฟี้ยวอยู่เลย เอ้ย อุ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค โอเค เหี้ยแม่งทรงตัวโคตรยากอะ โชว์ไปที เย้ย เร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยที่สี่เลย นะ ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ ไม่ได้ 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 ใช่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 ไอ้เหี้ยในตัด เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุดไอ้ไอ้ ชิบหาย โอเคดิไป ที่หกไอ้สัตว์ What โอเค รู้เลยว่ากูไม่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแหละไม่เป็นไร เรามาขับรถเล่นแล้วกัน ไป เอ้ยเอามึงลงจากรถทำไมเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ลงจากรถ เป็นเหี้ยอะไรกันที่ห้า ไป โอเคครับโอ้โห สัตว์ขึ้นเป็นที่สี่ได้วิเดียว ชิบหายเพื่อนฉีกไปอีกแล้วกูตกท้ายอีกแล้วตลอด ไม่เป็นไรครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เหี้ยกูว่าไม่น่ายึดใครทันละ โค้งนี่กูจะไม่หลุดอีก กูหลุดไปแล้วรอบหนึ่งกูจะไม่หลุดอีกแล้ว
Hey, it's D J George. Just to be clear, my mustache is not ironic. I'm over Iowa. Forever.
ไป ปึ้ง <laughs> ตกไปดิ เออกูเสียวตรงนี้แหละแม่งตก ที่สี่ว่ะ ที่สี่ แค่ บ้าเอ้ย เหี้ยแม่ง น่าอยู่ที่แค่ที่สี่นี่แหละกูอะ
Fronted by Jerry McCleary, it's the band Animal with Always.
โอ้กูจะรีบดิฟไปไหน ตามไปเฮ้ย เอ๊ะเรามาดูสิงโตลอดห่วง ไม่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 โอเคไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะคว่ำละ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าว่ะคันนึงอ่ะเอ้ยสองคัน มันไม่น่ายึดทันอ่ะไม่น่าตามทันอ่ะ แข่งรถไอ้เหี้ยเลเวลเป็นร้อยก็แพ้ก็แพ้ได้ ดูเหี้ยรถเจ็ตไม่ไม่มีดอกใช่ไหมนี่ไอสัตว์ โคตรเหี้ยเลย ไม่กล้าดิฟแล้วพอดิฟก็จะเสียหลักโอ้โหชนกำแพงนี่คือไปอ่ะ ขับขับอยู่เพื่อนกระแทกมึงก็ไปแล้ว เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเว้ย เหี้ยที่สี่ เฮ้ย เหี้ยแบบกูโคตรชอบคันเนี้ย เดี๋ยวกูหาสีขาวก่อนเออนี่แหละ ไป
What do you say we do the best we can with what we got? Sometimes
One เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบไปดิ สุดยอด อันดับห้า ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไปน้องพี่มาพี่พี่มาก่อนพี่มาก่อน ขวาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นกับคนตีนกันแต่ละตัว เปรต เอ้ย เฮ้ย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 หลบไปดิ แม่เหี้ยชนชนนิดเดียวแม่งเสียหลักได้เลย เฮ้ย มาว่ะมาว่ะ เฮ้ยกูมาว่ะรอบเนี้ย ที่สองอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งว่ะ มาว่ะ เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้คือยังไม่เคยเล่นนะกูกลัวนี่กลัวนี่เอาไอ้เหี้ยเย็ดแม่ เอาไอ้สัตว์ อยู่ที่สี่เลยเฮ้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 ยเหี้ย ไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ ใจเย็น แม่งลงเหมือนชาวบ้านก็ไม่ได้นะมึงนะ ที่ห้านี่เหี้ยที่ห้าอีกแล้วเหรอตกน้ำไปดิ เฮ้ยสะพาน ไปวะขวาร้ายซ้ายดีขวาดีกว่า เฮ้ยทางทันปะวะ สัตว์ ไป เฮ้ย Spy motherfucker เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเกลียดตรงคุมยากเนี่ยแม่งเอ้ย ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจก็บอกกันสักคำเป็นไร เฮ้ย Let's go เฮ้ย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 อย่าชนดิวะ โอ้แม่ง เละเละโอ้โหมึง มึงนี่นะ ว่าอะไรที่สิบจริงด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยนายนายนายเจ็ดแม่มึงอะไอ้ควยเจ็ดผี ไม่มัน เฮ้ย เปรต อย่าชนตูดกูอีก เฮ้ยเฮ้ยขับไปไกลเลยนะมึงไปไกลเลยนะ อย่ามาใกล้กูกูอย่าอย่าอย่าโดนรถกู ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอามึงอีกแล้วเหรอ สมน้ำหน้าไป ขวางทาง บ้าบอเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยที่สิบสอง นี่เราต้องแบบหาจังหวะแล้วก็ลอดไปทาง เป็นว่าเราก็ต้อง อย่าประมาท ไอสัตว์เอ้ย เย่สิบสองเลยที่โหลไอ้กูใช่ไหมเนี่ย แข่งกันสิบสองคันปะวะ ปึ๊บ เอ้ยซ้ายดีกว่า ขวามีดิฟไว้แล้วไปซ้ายดีกว่า เผื่อเจออะไรดีๆขึ้นเอ้ย กูกูสุดยอดขึ้นมาเป็นสิบเอ็ด ต้องดีใจไหมเนี่ย เฮ้ย นี่เนี่ย โทษที เอ้ยมีโอกาสขึ้นนำว่ะ ไอ้ เออชมวิวสวยงาม โชว์ เฮ้ย ดิฟ ไม่กล้าดิฟแรงเลยเนี่ย คุมรถไม่ได้ เฮ้ย ไม่ อัดไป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  ไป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  เหี้ยเส้นชัยอยู่หน้าน่าจะไม่ทันละหน้าที่สิบนี่แหละ เฮ้ย ไอเวน เชี่ยโอเคที่สิบไปโอเคครับทุกคนวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JEROME แจกกล้วยด้วยนะครับผม แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า